สวัสดีครับนี่ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ครับผมก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดศูนย์กับเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เม็ดเดียวเน้นอยู่ที่เจ็ดนะครับ สำหรับศูนย์ก็จะมีศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์สอง ศูนย์หกนะครับสำหรับเจ็ดก็จะมีศูนย์เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวก็จะมีสองเก้าสอง ศูนย์ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์หกนะครับสำหรับสี่ตัวก็จะมีศูนย์สองเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหกศูนย์นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีอยู่ที่เจ็ดเจ็ดสองสองศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ